Zombie Apocalypse.
เอาละครับก็ต้องขอกล่าวสวัสดีเพื่อนๆพี่น้องชาวเกมซัมเมอร์ทุกคนด้วยนะครับผมกับผมนาย Pop Xman ตอนนี้ผมก็อยู่ในเกม Jurassic World The Game ว้าว <laughs> ก็กลับกันเข้ามาแล้วนะครับในวันนี้นะวันพฤหัสนะครับในวันที่ลีกกำลังจะระเบิดขึ้นอีกแล้วนะครับตัวที่เราจะตีแย่งชิงกันก็คือตัวนี้นะครับ อิลิโพซอรัส ก็เป็นม่วงทองวิบวับ <laughs> จับตาอ่ะตัวผมเองก็มีอยู่แล้วครับ1ใบนะแต่ว่าก็อยากมีอีกอ่ะโถ่เอ้ยออกจะน่ารักซะขนาดนี้แห่ดิแห่ <laughs> ก็จะตีแย่งชิงกันวันนี้แหละ2 ทุ่มนะครับก็ เตรียมตัวเตรียมใจกันไว้นะครับลีกนี้ผมว่าเดือดจัดๆอีกแล้วอ่ะ <laughs> แล้วแถมเป็นลีกที่ยาวนานด้วยนะครับต้อง4 วันเลยนะโหไปเลิกอีกทีก็คือวันจันทร์ตอน2 ทุ่มนะก็อย่าลืมเข้าไปตีร่วมเคียงข้างสู้ศึกด้วยกันนะครับไอตัวผมไม่พลาดอยู่แล้ว <laughs> เพื่อการที่แบบว่าลูกรักของผมจะได้มีเพื่อนนะครับโอเคอ่ะไปวันนี้เข้าไปดูแพ็กกันหน่อยนะครับไม่ค่อยว่างเลยนะครับเข้ามาก็บ่ายๆใจเย็นละโอเคนะครับอ่ะเล่น JW กันก่อนก็แล้วกันเพราะว่า <laughs> มันยั่วตายั่วใจแล้วเกินโอ้ยทาโบสรัส <laughs> ตัวแรกก็เล่นทาโบเลยนะครับเอาตัวนี้เป็นตัวหนึ่งนะครับแล้วก็เอาเฮ้ยต้องมีเนื้อที่ ไม่ต้องชานนรกมากก็ได้ เอา damage เยอะๆเฮ้ยไม่ได้นะเนี่ยตายห่าเนี่ยเฮ้ยตายอยู่ดีอ่ะโถ่เอ้ยมันเปลี่ยนมาเราก็ตายอยู่ดีไม่น่ารอดอ่ะดูน้ำซะก่อนดี 1,300นะครับพันครึ่งหนึ่ง 1,300ก็เป็น7โอ้โหมี 2,000เลยเหรอ โอ้โห ถ้าเปลี่ยนมาถ้ามันชนะธาตุนี่ 2,000 กว่าเลยนะบ้าชิบหาย <laughs> อะไรจะขนาดนี้โอ้โหนับวัน JW นี่โคตรจะหิน <laughs> เลย มาวัดใจกันเราคงไม่แพ้ง่ายๆอ่ะมา <laughs> ถึงจะตัวใหญ่ฝ่าแต่ฉันก็ไม่กลัวอยู่แล้ว มันไม่มีนุกนะมันไม่มีนุกแต่ว่าถ้ามันเปลี่ยนมามันตีเราโป้งเรามีสิทธิ์ตายนะแต่ว่าไม่กลัวเก็บ stack ไว้ก่อน <laughs> ยังไงฉันก็ไม่ยอมล้มง่ายๆหรอกนี่ขนาดมันลด damage มันแล้วมันยังเหลือ600ฝ่าเลยอ่ะเปลี่ยนตัวเป็นตัวนี้ว่ะอย่างนี้ก็เล่นง่ายอะดิโถ่เอ้ยง่ายจัดประหยัดจริง ป้องกัน1ป้องกัน2แล้วก็เหลือไว้1โอ้ยสบายอ่ะป้องกัน1หมด stack ไปแล้วเว้ย <laughs> ดีแล้วต้านทานไว้กองโกซูคัสอย่าไปกลัวมัน มันทำอะไรเราไม่ได้ง่ายๆหรอกป้องกัน1ป้องกัน2นะครับแล้วก็ตาหน้ามันไม่ได้มันมีเยอะเกินไปอ่ะทำนี้นะครับโอเคมันป้องกัน1ว่ะแต่มันมี4เลยนะ <laughs> เราอย่าไปกลัวมัน ใครโจมตีก่อนคนนั้นแพ้ นั่นไงเห็นไหมเห็นลางมรณะของมันแวบๆแล้วของมันหรือของเราไม่รู้มีเลือดต้อง 3,500 เนี่ยชิบโป่งเลยนะ ผมจะป้องกัน1 2 3นะครับแล้วก็เหลือไว้2ไม่รู้คิดผิดหรือเปล่าชิบหายแล้ว ชิบหายจะจัดเลยมันมีต้อง6แน่ ถ้าเปลี่ยนตัวมาก็ยังมี5นะครับ ไม่เปลี่ยนโจมตี5ผมตาย ไม่ตายว่ะยังอยู่เฮ้ยสุดยังอยู่ยังอยู่ แต่มันเหลือไว้1ใช่ไหมเปลี่ยนตัวนะครับ นึกว่าจะตายซะแล้วโจมตี1โจมตี2โจมตี3โจมตี4นะครับแล้วก็เหลือไว้เพื่อน1ตายซะเถอะทีนี้อย่าอยู่เลยเงียบไม่นะ เอาสิ ประเด็นเดือด <laughs> แม่เหลือไว้1เหลือไว้เพื่อนอีกรู้นะว่ากำจัดเราไม่ได้นะเลยต้องเหลือไว้เพื่อนอีกมา โจมตี3เองอะ โอ้โหรู้มากจะจัดเหลือ2อะ อะไรจะเดือดขนาดนี้ไม่มีอะโจมตี1โจมตี2ไม่พออีกอะ โอ้โห บังคับกันสุดๆเลย2 3 3 4อะผมโจมตี4เหลือไว้1เฮ้ยเดาถูกอะ <laughs> โอเคนี่ไง แหม เดาถูกเดาถูกนะครับมาทีนี้มันมี5นะครับ <laughs> ตาหน้าเราก็มี5เหมือนกันมาวัดใจกัน โจมตี2เสร็จโกแล้ว เสร็จโกโหลหลา <laughs> ซัม มันมี2เหลือ3นะครับ <laughs> ถล่มเลยยังไงต้องมากกว่าอยู่แล้วถล่มไม่หมดนี่นะกัดงาบเรียบร้อย <laughs> ชนะไปแล้ว แหมเล่นจะเอา JW มาข่มเราพลาดแล้วพลาดแล้ว <laughs> เรานี่มันเดนตายสุดๆโอ้โหดูเลือดดิดูพลังโจมตีดิบ้าจะจัดเลยอะไอ้เข่าไฟ <laughs> ชิบหายแล้วเชียหาแล้ว <laughs> เชียหาแล้วเลยทีเดียวเอาผมเอาตัวนี้ไปตัวหนึ่งกันแล้วกันนะครับแล้วก็เอาตัวนี้แล้วก็เอาตัวนี้นะครับ อ่ะต้องป้องกันไม่ให้นกเราตายนะครับอ่ะลุย แย่แล้ว <laughs> แย่จัดๆเลยอ่ะโจมตีหนึ่งไปก่อนประกาศสักดาให้โลกรู้ว่าเราเก่งแค่ไหนนี่นะเอาสิเจ็บแล้วสิ <laughs> ชิบหายแล้วน้ำเปลี่ยนตัวมาผมโดนปั้งนี่ตายไหมไม่ตายนะครับโอ้โหมาสิ 1,300เลยอ่ะ 1,375นะครับมา โจมตีหนึ่งมันแน่ๆอยู่แล้วอ่ะโดนตามเข้าไปไม่ตายนะครับ <laughs> ถ่วงเวลาไว้เว้ยต้องถ่วงเวลาไปก่อนป้องกัน2นะครับ มาดูกันนะครับ <laughs> เอ้ยโจมตีหนึ่ง แปลว่ามันเหลือไว้หนึ่งนะครับ ตาหน้า3เป็น4นะครับ3เป็น4ผมเปลี่ยนตัวนี้นะครับโอเค 3เป็น4ใช่ไหมผมจะ ป้องกัน1ไม่ได้ต้องป้องกัน2นะครับโอเคมันมี4จริงๆด้วย <laughs> ยังรอดยังรอดยังอยู่ได้ยังอยู่ได้เปลี่ยนตัวว่า ก็ยิ่งรอดเข้าไปใหญ่ไม่ตายนะ <laughs> โจมตี1อีกแล้วชิบหายแล้วทีนี้แหละประเด็นหลักนะครับผมมี4ใช่ไหมผมจะป้องกัน1ป้องกัน1แล้วเหลือไว้3เอ้ยมันป้องกัน1เหมือนกันว่ะโอเค มันมี5เองไม่เยอะไม่เยอะไม่เยอะโดนตาย <laughs> ไม่ใช่ไม่ตายตายโอ้โจมตี5เลยนะครับโดนกัด อุ้ยขยำขยี้ตาย <laughs> ไม่รอดนะครับมา ไม่รอดกันไม่เป็นไร ฉันยังมีผองเพื่อนอีกเยอะโจมตี1แล้วก็โจมตี2โจมตี3นะครับเหลือไว้เพื่อน4เลยนะครับ จิกมันยาวมันไว้ไม่นะบังอาจฆ่าเพื่อนฉันใช่ไหมเฮ้ย มาเลยตัวนี้มี1,000กับ13ไอตัวล่างนี่อันตรายสุดๆโจมตี3เองอะโอ้ชิบหาย ไอคนนี้ฉลาดจัดๆไม่ใช่คนนี้บอท <laughs> บอทตัวนี้โอ้ฉลาดมาก หายแล้วโจมตี1โจมตี2โจมตี3โจมตี4ผมต้องโจมตี4เลยนะครับแล้วก็เฮ้ยมันมี1,300เองไม่เท่าไหร่ป้องกัน4เลยนะครับ อันแน่ <laughs> ไม่กล้าเหลือไว้ข้างหลังใช่ไหมเรียบร้อย บอ <laughs> วัดใจกันอะไรจะเกิดมันก็ต้องเกิด ใครกันแน่ที่จะเป็นสุดยอดของตรงนี้ ให้มันรู้กันไปโจมตี4นะครับเสร็จแล้วโอเค <laughs> JW ฮาเฮเอา JW มันเล่นกับกูใช่ไหมตายตั้งแต่จะอยู่เลยจัดการมันพี่เฮ ไม่นะยันหน้าดังโครมเฮ้ยไม่ชนะให้มันรู้ไป โคตรเก่งพี่เฮที่วัฒนาการไปแล้ว <laughs> ได้50นะครับผมมายกสุดท้ายนะครับมาประกาศศักดาให้โลกรู้ว่าเรามันแข็งแกร่งแค่ไหน <laughs> โอ้โห ดูดีตายแล้วเอานกตัวนี้ไปตัวหนึ่งนะครับแล้วก็มากินเนื้อ3ประสานในแดนกลางเอาตัวนี้ไปตัวหนึ่งแล้วก็เอาตัวนี้ไปตัวหนึ่งนะครับเล่นยากเหมือนกันนะเนี่ย อันตรายสุดนะ <laughs> มีเป็นพันเลยอ่ะโอ้โหพลังโจมตี damage เลย อีกแล้วนะครับ ต้องไม่ให้999เราตายนะ <laughs> เรียกว่าไม่มีเลหลังเลยทีเดียว โอ้โหพลังโจมตี 1,200 1,100โจมตีเอาอีกแล้ว <laughs> ไม่สนใดๆทั้งนั้นนี่ให้มันรู้ซะมั่ง <laughs> ไอ้กบน้อยไอ้กบที่หางยังยาวอยู่ <laughs> อุ้ย 1,700 เลยผมลืมไปนะเนี่ย ว่ามันชนะธาตุจิบหายแล้วเกือบตายแต่ก็รอดไปได้นะครับ ป้องกัน2นี่ถ่วงเวลา <laughs> ต้องถ่วงเวลาไว้ก่อน เอามาเลยโจมตีหนึ่ง เออ ตาหน้าอยู่ไม่ได้แล้วเนี่ยเราตายนะครับ <laughs> เราตายจะจัดนะครับผมเปลี่ยนตัวแบบนี้ เปลี่ยนตัวแบบมีเลสไน <laughs> แล้วก็ ป้องกัน มี1,100เองป้องกัน1แล้วก็เหลือไว้1นะครับเอาเซ่มันมี4ชิบหายแล้ว <laughs> ชิบหายจะจัดเลยมันมี4เปลี่ยนตัวมี3อุ้ย1,700เลยเหรอ ตายหาเช็ดสภาพนี้โจมตี3จะรอดเลยเนี่ย ลุงยิบป้องกัน2ก็ดี <laughs> ไม่เป็นไร เรายังมีตัวเลหลังอยู่นะครับแต่ว่าสแต็กมันหมดไปแล้วไงโจมตี1แล้วก็โจมตี2นะครับเราก็เก็บไว้3 <laughs> จิกมันสบายเบอร์นี่นะ 1,900เลยอ่ะแต่ละตัว <laughs> โหดจัดๆนะโดยเฉพาะไอ้หัวแดงนี่1,900เลยเหรอโจมตี4ตายสิครับจะรอดแล้ว โดนกัด เรียบร้อยมันไม่เอาหัวม่งด้วยมันกัดนะครับ <laughs> 1,499 <laughs> ตายซะเถอะฉันจะไม่ให้อภัยพวกแกใดๆทั้งนั้น 1,100อุ้ยผมต้องป้องกัน3เลยเนี่ย2 3โอเคเหลือไว้2นะครับ <laughs> ล้มได้สบายๆนี่แน่เรียบร้อย โอ้ดาโคเซราทอปนะครับ ในดาโคเล็กที่พัฒนาไปแล้ว ชิบหายจะจัดเลย <laughs> เอ้ย โดนกัดโดนกินพืชกัดนี่มันหยามศักดิ์ศรีจะจัด ตายซะเลยอย่าอยู่เลยแล้วส่งการ์ดไปฉัน JW นะงับ งับ2ทีแล้วก็กระชากวิญญาณลอยไปเลย <laughs> เรียบร้อยชนะไฟ โอ้โหเปิดมาทีแรกก็ 1,500 เลยนะครับเนี่ย <laughs> อ่ะขอให้ตก 1,500 อย่างสมความตั้งใจนะปัดดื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 ดเฮ้ยได้ต้อง1,000แน่โอเค วู้ฮู้ ว้าย 1,000 ทุกทีผมจะได้700นะครับวันนี้ได้ 1,100 950 <laughs> ไม่เปิดอย่างแน่นอนนะเพราะว่า เลยคำที่จะได้น้อยที่สุดไปแล้ว <laughs> อ่ะมาดูกิจกรรมวันนี้นะครับก็เหลืออีก4วันก็6ชั่วโมงนะครับก็ล่อเข้าไป14ล้านแล้วนะครับเหลืออีก ต้องสูงสุด5ล้านนะผมว่าก็คงใกล้เคียงอ่ะเย็นนี้นะครับ อะไรผ่านอีกอะโอเควันนี้ JW อะได้ JW จะจัดเลยวันนี้อ่ะก็พอแค่นี้ก่อนก็แล้วกันนะเพราะว่าก็เอาแบบว่าพอหอมปากหอมคอก็แล้วกันเซิร์ฟนะครับก่อนที่ลีกจะมาในเย็นนี้นะครับถ้าขืนเล่นมากไปฝ่านี้ไม่มีไดโนเสาร์ตีลีกนะครับ <laughs> นี่ก็บาดเจ็บล้มตายไปเยอะแล้วอะจะจัดเลยนะเดี๋ยวดูก่อนว่าเหลือกี่ตัวโอ้โหดูดิ เฮ้ยมันมีตัวเดียวเองว่ะลุมกินโต๊ะมันเลยนี่ไหม <laughs> มันมีตัวเดียวเองอะลุมมันเลยไหมลุมมันเลยไหมเราโมโห นะ ไม่เอาดีฝ่าพอดีกว่า <laughs> ถ้ามีอะไรก็ฝากคอมเมนต์ไว้ข้างล่างด้วยนะคืนนี้อย่าลืมตีลีกนะครับ เรื่องสำคัญอย่างนี้ต้องบอกกันก่อน <laughs> ฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะแล้วอย่าลืมอย่าพลาดเลยนะฝากกดกระดิ่งกันด้วยนะทุกคนนะส่วนตอนนี้ผมนาย Pop Xman ก็คงต้องขอลาไปก่อนนะครับ See you again ทุกคนแฟนดายังเล่นอยู่ <laughs> ไปแล้วเฟ้ย